วันนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ในห้องเล็กๆ ห้องหนึ่ง มีเด็กน้อยวัย สี่ถึงห้า ขวบนั่งอยู่คนเดียว บนโต๊ะตรงหน้ามีจานใบเล็กวางอยู่ และในจานนั้นมีขนมมาร์ชเมลโล่สีขาวนุ่มนิ่มวางอยู่หนึ่งชิ้น นักวิจัยบอกกติกาที่แสนจะทรมานใจเด็กน้อยว่า หนูจะกินขนมชิ้นนี้เลยก็ได้นะ แต่ถ้าหนูรอได้จนกว่าลุงจะกลับมา ประมาณ สิบห้า นาที ลุงจะให้ขนมหนูเพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง รวมเป็นสองชิ้น แล้วนักวิจัยก็เดินออกจากห้องไป ทิ้งเด็กน้อยไว้กับปีศาจขนมหวาน คุณลองจินตนาการภาพเด็กๆนะครับ มันน่ารักและน่าเห็นใจมาก บางคนจ้องขนมตาไม่กระพริบ บางคนเอามือปิดตาเพื่อจะได้มองไม่เห็น บางคนดึงผมตัวเอง บางคนแอบเลียขนมเบาๆ และแน่นอน มีเด็กจำนวนหนึ่งที่ทนไม่ไหว หยิบขนมเข้าปากทันทีที่ประตูปิดลง แต่ก็มีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่กัดฟันรอ รอ และรอ จนกระทั่งนักวิจัยกลับมา และได้รับรางวัลเป็นมาร์ชเมลโล่สองชิ้นสมใจ การทดลองนี้ดูเหมือนการเล่นสนุกๆใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น สี่สิบ ปีต่อมาทำให้โลกต้องตะลึงครับ ศาสตราจารย์ Walter Mischel เจ้าของการทดลองนี้ ได้ติดตามผลชีวิตของเด็กกลุ่มนี้เมื่อพวกเขาโตเป็นผู้ใหญ่ และพบความแตกต่างที่น่าตกใจครับ เด็กกลุ่มที่รอได้ High Delayed Gratification โตขึ้นมามีคะแนนสอบ เอส เอ ที สอบเข้ามหาวิทยาลัย สูงกว่า มีรูปร่างสมส่วน สุขภาพดีกว่า มีหน้าที่การงานที่ดีกว่า และมีความสามารถในการจัดการความเครียดได้ดีเยี่ยม ส่วนเด็กกลุ่มที่รอไม่ได้ Low Delayed Gratification มีแนวโน้มที่จะมีปัญหาน้ำหนักเกิน มีประวัติการใช้ยาเสพติดมากกว่า มีปัญหาเรื่องการจัดการอารมณ์ และมักจะประสบปัญหาทางการเงิน ผลการวิจัยนี้สรุปได้ว่า ความสามารถในการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน หรือ Delayed Gratification เป็นตัวทำนายความสำเร็จในชีวิตได้แม่นยำกว่าระดับ IQ ซะอีก ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับ เพราะความสำเร็จทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแลกมาด้วยกฎข้อเดียวกันครับ ยอมลำบากวันนี้เพื่อสบายวันหน้า การเก็บเงินคือการยอมอดช้อปปิ้งวันนี้เพื่อความมั่งคั่งในอีก สิบ ปี การออกกำลังกายคือการยอมเหนื่อยและปวดเมื่อยวันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีตอนแก่ การอ่านหนังสือคือการยอมอดดูซีรีส์วันนี้ เพื่อความรู้ที่จะเปลี่ยนชีวิต แต่ปัญหาคือ สมองของมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รอครับ บรรพบุรุษของเราอยู่ในยุคหิน อาหารขาดแคลน ถ้าเจอผลไม้สุกต้องกินทันที ไม่งั้นคนอื่นแย่ง หรือมันอาจจะเน่า สมองเราเลยถูกตั้งโปรแกรมมาให้เสพติด instant gratification หรือความสุขทันที เราชอบไลค์ที่ได้ทันที ชอบอาหารที่อร่อยทันที ชอบซื้อของแล้วได้ของทันที และในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างส่งตรงถึงมือเราภายในหนึ่งวินาที ความสามารถในการรอของเรากำลังฝ่อลงเรื่อยๆ เรากลายเป็นเหมือนเด็กที่หยิบมาร์ชเมลโล่เข้าปากทันที โดยไม่สนว่าอนาคตจะเสียรางวัลใหญ่ไปแค่ไหน แล้วเราจะทำยังไงดีครับ เราจะกู้คืนทักษะนี้กลับมาได้ไหม หรือเราต้องยอมแพ้ให้กับสัญชาตญาณดิบของตัวเอง
ข่าวดีคือ ความอดทนไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิดครับ แต่มันคือทักษะที่ฝึกฝนได้ เด็กที่เคยรอไม่ได้ สามารถฝึกให้กลายเป็นคนที่รอได้ และผู้ใหญ่อย่างเราก็เช่นกัน ในบทหน้าผมจะพาคุณไปผ่าตัดสมองดูสงครามภายใน ระหว่างนางฟ้ากับซาตานในหัวเราครับทำไมบางครั้งเราตั้งใจจะลดความอ้วน นางฟ้า แต่พอเห็นเค้กปุ๊บ มือมันหยิบกินเอง ซาตาน และเราจะมีเทคนิคทางจิตวิทยาอะไรบ้าง ที่จะช่วยให้ฝ่ายนางฟ้าชนะศึกครั้งนี้ได้ แต่คำถามที่น่าสนใจคือทำไมเด็กบางคนถึงรอได้ และทำไมเด็กบางคนถึงพ่ายแพ้ พวกเขามีอะไรที่ต่างกัน มีพลังจิตเหนือมนุษย์หรอ หรือแค่โชคดี คำตอบอยู่ที่การทำงานของสมองสองระบบที่ต่อสู้กันตลอดเวลาในหัวของเราครับ Walter Mischel ผู้ทำการทดลองนี้เรียกว่า The Hot System และ The Cold System หนึ่ง. The Hot System ระบบร้อน นี่คือสมองส่วนสัญชาตญาณ Limbic System ครับ มันทำงานเร็ว ใช้อารมณ์ และหิวกระหาย หน้าที่ของมันคือ Go ลุยเลย เมื่อคุณเห็นเค้กช็อกโกแลตเยิ้มๆ ระบบร้อนจะตะโกนทันทีว่า กินเลย มันอร่อยแน่ ๆ กินเดี๋ยวนี้ ระบบนี้ทรงพลังมากครับ เพราะมันถูกพัฒนามาเป็นล้านปีเพื่อความอยู่รอดของมนุษย์
สอง. ระบบเย็น Cold System นี่คือสมองส่วนเหตุผลครับ มันทำงานช้ากว่า คิดวิเคราะห์ และมองการไกล หน้าที่ของมันคือ stop หยุดก่อน มันจะคอยเตือนสติว่า เฮ้ย อย่ากินนะ เดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวหมอว่า ระบบนี้เพิ่งพัฒนาขึ้นมาในภายหลังครับ เปรียบเสมือนเบรกของรถยนต์ ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือ ในสถานการณ์คับขัน ระบบร้อนมักจะชนะระบบเย็นเสมอครับ เพราะระบบร้อนมันเสียงดัง และเห็นภาพชัด รสชาติเค้กมันลอยมาแตะจมูก ส่วนระบบเย็นมันเสียงเบา และเป็นนามธรรมคำว่าสุขภาพดีมันจับต้องยากกว่ารสชาติหวานๆ ดังนั้น เคล็ดลับของการเป็นคนอดเปรี้ยวไว้กินหวาน ไม่ใช่การพยายามกดข่มใจด้วยความทรมานครับ เพราะสู้ไปก็แพ้ แต่คือการใช้กลยุทธ์ cooling the hot ลดความร้อนแรงของกิเลส และ heating the cold เพิ่มความเร่าร้อนให้เป้าหมาย มาดูเทคนิคที่เด็กๆที่รอได้เขาใช้กันครับ ซึ่งเราเอามาใช้ได้จริงในชีวิตผู้ใหญ่ เทคนิคที่ หนึ่ง out of sight out of mind มองไม่เห็นก็ไม่เจ็บปวด เด็กที่ทำสำเร็จส่วนใหญ่ไม่ได้นั่งจ้องขนมแล้วสะกดจิตตัวเองครับ แต่พวกเขาเบือนหน้าหนี บางคนเอามือปิดตา บางคนหันเก้าอี้ไปทางอื่น นี่คือกลยุทธ์ที่ง่ายที่สุด แต่ได้ผลที่สุดครับ จงอย่าสู้กับกิเลสซึ่งหน้า ถ้าคุณอยากลดความอ้วน อย่าซื้อขนมมาตุนไว้ในตู้เย็น ถ้ามันไม่อยู่ในบ้าน คุณก็ไม่ได้กิน ถ้าคุณอยากเก็บเงิน อย่าโหลดแอปช้อปปิ้งมาไว้หน้าแรกของมือถือ หรือกดยกเลิกติดตามเพจของเซลล์ การตัดตัวกระตุ้นหรือ cue ออกจากสายตา จะทำให้ระบบร้อนทำงานน้อยลงทันที เทคนิคที่ สอง Cognitive Reframing เปลี่ยนมุมมองต่อสิ่งยั่วยวน นักวิจัยแนะนำให้เด็กๆ ลองจินตนาการว่ามาร์ชเมลโล่ตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่ขนมหวาน แต่เป็นก้อนเมฆสีขาว หรือสำลี เชื่อไหมครับว่า ทันทีที่เด็กเปลี่ยนมุมมองว่ามันคือสำลี ความอยากกินหายไปเกือบหมด นี่คือการ cooling the hot ครับ เปลี่ยนจากของอร่อย คืออารมณ์ ให้เป็นวัตถุธาตุคือข้อมูล ผู้ใหญ่อย่างเราเอาไปใช้ยังไง เวลาเห็นป้ายเซลล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แทนที่จะมองว่าคุ้มจัง ของดีราคาถูก ให้มองว่ามันคือขยะที่ฉันต้องหาที่เก็บ หรือมันคือเงิน สามพัน บาทที่หายไปจากบัญชี เวลาเห็นบุฟเฟ่ต์แทนที่จะมองว่าคุ้ม ให้มองว่า นี่คือไขมันส่วนเกินที่ต้องวิ่งชดเชย สาม ชั่วโมง การเปลี่ยนคำนิยามในหัวจะช่วยดับไฟแห่งความอยากได้ชะงัดนัก
เทคนิคที่ สาม The ten minute rule กฎ สิบ นาที ระบบร้อนมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งครับ คือมันความอดทนต่ำ มันต้องการเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวนี้ มันจะงอแงแป๊บเดียวแล้วก็เลิกสนใจ
ดังนั้นเวลาที่คุณอยากได้อะไรมากๆ ให้บอกตัวเองว่า โอเค ฉันจะซื้อมันนะ แต่ขอรออีก สิบ นาที ห้ามบอกว่าไม่ซื้อ เพราะระบบร้อนจะต่อต้าน ให้บอกว่า ซื้อ แต่รอก่อน แล้วเดินหนีไปทำอย่างอื่น เชื่อไหมครับว่า ผ่านไป สิบ นาที สมองส่วนระบบเย็นจะเริ่มทำงาน แล้วคุณจะถามตัวเองว่า เอ๊ะ กูจะเอามาทำไมวะ หรือความอยากนั้นจะลดระดับลงจนคุณควบคุมได้ เทคนิคที่ สี่ Implementation Intention การวางแผนรับมือล่วงหน้า ระบบเย็นทำงานช้าครับ ถ้าไปรอกดปุ่มตอนเจอวิกฤตมักจะไม่ทัน เราต้องตั้งโปรแกรมล่วงหน้า ใช้สูตร ถ้า แล้ว if then plan ถ้าเพื่อนชวนกินเหล้าคืนนี้ แล้วฉันจะสั่งน้ำเปล่า และบอกว่าพรุ่งนี้ต้องตรวจสุขภาพ ถ้าฉันรู้สึกขี้เกียจออกกำลังกาย แล้วฉันจะแค่ใส่รองเท้าวิ่งก่อน ยังไม่ต้องวิ่งก็ได้ การเตรียมสคริปต์ไว้ล่วงหน้า ช่วยลดภาระการตัดสินใจ decision fatigue ทำให้เราทำตามแผนได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องใช้พลังใจเยอะ คุณเห็นไหมครับว่า Delayed Gratification ไม่ใช่เรื่องของการเป็นคนดีหรือคนขยัน แต่มันคือเรื่องของการรู้ทันสมองตัวเอง และรู้จักเล่นกลกับมัน
เราได้เรียนรู้เทคนิคการเบี่ยงเบนความสนใจ และการวางแผนรับมือสิ่งยั่วยุไปแล้วใน part ที่แล้ว แต่ผมเชื่อว่า ลึกๆแล้ว หลายคนอาจจะยังรู้สึกว่าทำไมฉันต้องทำร้ายตัวเองด้วยทำไมฉันต้องทนกินอกไก่จืดๆในขณะที่เพื่อนกินบุฟเฟ่ต์อย่างมีความสุขทำไมฉันต้องเก็บเงินงกๆ ในขณะที่คนอื่นซื้อของแบรนด์เนม ชีวิตมันสั้นไม่ใช่เหรอ ทำไมเราไม่หาความสุขใส่ตัวตอนนี้เลยล่ะ คำถามนี้สำคัญมากครับ เพราะถ้าคุณมองว่า delayed gratification คือการลงโทษตัวเอง คุณจะทำได้ไม่นานครับ พลังใจคุณจะหมด แล้วคุณก็จะตะบะแตกในที่สุด กุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณอดเปรี้ยวไว้กินหวานได้อย่างยั่งยืน และมีความสุข คือการเปลี่ยนนิยามของความสุขครับ มีงานวิจัยทางประสาทวิทยาที่น่าสนใจมากครับ นักวิจัยใช้เครื่องสแกนสมอง หรือ เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ ดูการทำงานของสมองคน เวลาที่เราคิดถึงตัวเราในปัจจุบัน สมองส่วนหนึ่งจะส่องสว่างขึ้นมา แต่เวลาที่เราคิดถึงคนแปลกหน้า สมองอีกส่วนหนึ่งจะทำงาน ทีนี้พอให้นึกถึงตัวเราในอนาคต หรือ Future Self คุณทายสิครับว่าสมองส่วนไหนทำงาน
คำตอบคือ สมองส่วนที่คิดถึงคนแปลกหน้าครับ นี่คือสาเหตุที่เรารอไม่ได้ครับ เพราะสมองลึกๆของเรามองว่าตัวฉันในอีก สิบ ปีข้างหน้า คือคนอื่น เราเลยคิดว่าทำไมฉัน คนปัจจุบัน ต้องลำบากเก็บเงินให้ไอ้หมอนั่น คือคนแปลกหน้าในอนาคตใช้ด้วย ขอฉันกินของอร่อยตอนนี้ดีกว่า ส่วนไอ้หมอนั่นจะเป็นเบาหวานก็เรื่องของมัน ไม่เกี่ยวกับฉัน ดังนั้นทางแก้ที่แท้จริงของการสร้างนิสัยอดทน คือการสร้างความเห็นอกเห็นใจ หรือ empathy ต่อตัวคุณในอนาคตครับ คุณต้องเริ่มมองเห็นว่า ชายแก่วัย หกสิบ คนที่ไม่มีเงินเกษียณก็คือคุณเอง หญิงสาวที่ป่วยนอนติดเตียงคนนั้น ก็คือคุณเอง
คุณต้องเลิกปฏิบัติกับเขาเหมือนคนแปลกหน้า แต่ต้องปฏิบัติกับเขาเหมือนคนที่คุณรักที่สุด ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณมีลูกที่คุณรักมาก คุณจะให้ลูกกินขนมหวานแทนข้าวทุกมื้อไหมครับ ถึงแม้มันจะอร่อย และลูกจะมีความสุขในตอนนั้น คุณคงไม่ยอม เพราะคุณรู้ว่ามันจะทำร้ายเขาในระยะยาว คุณยอมเป็นพ่อแม่ใจร้ายที่บังคับให้ลูกกินผัก เพราะคุณรักและหวังดีต่ออนาคตของเขา จงเป็นพ่อแม่ที่ใจดีต่อตัวคุณในอนาคตครับ ทุกครั้งที่คุณเลือกกินอาหารสุขภาพ ให้บอกตัวเองว่า นี่คือของขวัญที่ฉันส่งไปให้ตัวฉันในอีก สิบ ปีข้างหน้า ขอให้แกสุขภาพแข็งแรงนะ ทุกครั้งที่คุณเก็บเงิน ให้บอกตัวเองว่า ฉันกำลังโอนความสบายไปให้ตัวฉันตอนแก่ แกจะได้ไม่ต้องลำบาก ทุกครั้งที่คุณอ่านหนังสือ ให้บอกตัวเองว่า ฉันกำลังติดอาวุธทางปัญญาให้แกอยู่นะ เมื่อคุณเปลี่ยน mindset จากการเสียสละหรือ sacrifice มาเป็นการลงทุนหรือ investment ความรู้สึกทรมานจะหายไปครับ Delayed Gratification จะกลายเป็นเรื่องของความรักตัวเอง หรือ self love ในรูปแบบที่สูงส่งที่สุด มันไม่ใช่การปฏิเสธความสุข แต่มันคือการเลือกความสุขที่เหนือกว่า คุณไม่ได้เลือกกินอกไก่เพราะคุณเกลียดความอร่อย แต่คุณเลือกเพราะคุณรักหุ่นดีๆ และสุขภาพที่แข็งแรงมากกว่ารสชาติชั่วคราว สุดท้ายนี้ ผมอยากจะสรุปบทเรียนจากซีซั่นสองที่ผ่านมาทั้งหมด เราเริ่มต้นจากการปลดล็อกความกลัว Imposter Syndrome เราเปลี่ยนสมองให้เติบโต Growth Mindset เราล้างสารเคมีในสมองให้มีสมาธิ Dopamine Detox เราเรียนรู้ที่จะโฟกัสสิ่งเดียว The One Thing เราสร้างเกราะป้องกันใจ Stoicism
เราเข้าใจพลังของการสะสม Compound Effect เราฝึกทำงานลึก Deep Work และวันนี้เราปิดท้ายด้วยเสาเข็มที่สำคัญที่สุด คือความอดทนรอคอย Delayed Gratification เครื่องมือทั้งหมดนี้คือ how วิธีการที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ แต่เครื่องมือจะไร้ค่าทันที ถ้าคุณไม่มี why เหตุผล คุณจะอดทนรอคอยไปเพื่ออะไร คุณจะทำงานหนักไปเพื่อใคร คุณจะรวยไปทำไม ถ้าคุณตอบคำถามนี้ไม่ได้ ความอดทนของคุณจะไร้ความหมาย และคุณจะหมดไฟในที่สุด ใน อี พี ต่อ ๆ ไป เราจะมาเติมเต็มส่วนที่สำคัญที่สุดของความเป็นมนุษย์ครับ นั่นคือการค้นหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ และจิตวิทยาแห่งความมั่งคั่ง ทำไมคนญี่ปุ่นถึงตื่นนอนด้วยความสดใสในทุกเช้า แม้จะทำงานหนัก และทำไมคนบางคนมีเงินล้นฟ้า แต่กลับไม่มีความสุข และรักษาเงินไว้ไม่ได้ ในตอนหน้าพบกับหัวข้อ อิกิไก เหตุผลของการตื่นนอน เราจะมาค้นหาจุดตัดระหว่างสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่โลกต้องการ และสิ่งที่สร้างรายได้ เพื่อให้การรอคอยความสำเร็จของคุณ เป็นการรอคอยที่มีความสุขในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ ขอให้คุณส่งความรักไปให้ตัวคุณในอนาคตเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ